เรียนคณะกรรมการทุกท่าน กระผม นาย Anurak CHAIBUNKRONG นิสิตสัตวศาสตร์ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร วันนี้ผมจะมานำเสนอ งานวิจัยเรื่องการศึกษาความต้องการการบริโภคไข่เชื้อตายและไข่ตายโคมของไข่ไก่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีพื้นที่ประมาณ 5,512.7 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรในเขตอำเภอเมืองประมาณ 144,700 คน โดยเป็นแหล่งผลิตไข่ไก่ที่สำคัญ แต่ประสบปัญหาปริมาณไข่ส่วนเกินจากฟาร์ม ส่งผลให้มีการแปรรูปไข่ไก่ในรูปแบบต่างๆ เช่น ไข่เชื้อตายและไข่ตายโคม ซึ่งเป็นกระบวนการที่ควบคุมระยะเวลาและอุณหภูมิ เพื่อให้เกิดรสชาติและเนื้อสัมผัสเฉพาะตัว ต้นกำเนิดของการแปรรูปไข่เชื้อตายและไข่ตายโคมมาจากประเทศจีน และเป็นที่นิยมในหลายประเทศในเอเชีย รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย เนื่องจากสอดคล้องกับรสนิยมการบริโภคอาหารที่เข้มข้น อย่างไรก็ตาม ผู้บริโภคมักนิยมไข่เชื้อตายมากกว่าไข่ตายโคม เนื่องจากมีรสชาติและเนื้อสัมผัสที่ดีกว่า อีกทั้งไข่เชื้อตายมีคุณค่าทางโภชนาการใกล้เคียงกับไข่ไก่ทั่วไป ขณะที่ไข่ตายโคมอาจสร้างความไม่สบายใจให้กับบางคนในการบริโภค วิธีการดำเนินการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูลจากประชากร 144,700 คน ด้วยสูตรยามาเน่ จึงได้จำนวน 399 คน จึงสอบถามเป็น 411 คน ตั้งแต่เดือนธันวา ปี 2566 ถึงเดือนตุลา ปี 2567 สรุปผลวิจัย ส่วนใหญ่นิยมบริโภคไข่เชื้อตายมากกว่าไข่ตายโคม เนื่องจาก ปัจจัยด้านกลิ่น รสชาติ รูปลักษณ์ของไข่ตายโคมที่มีความเฉพาะเจาะจงทั้งกลิ่นและรสชาติ นอกจากนี้การเจริญเติบโตภายในไข่ตายโคมทำให้ผู้บริโภครู้สึกไม่มั่นใจในความสะอาดและความปลอดภัยของอาหาร ในขณะที่ไข่เชื้อตายมีลักษณะภายนอกที่เรียบง่าย ดูสะอาด และไม่มีรสชาติหรือกลิ่น จึงทำให้ผู้บริโภครู้สึกสบายใจในการบริโภคมากกว่า ขอบคุณครับ